สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็สวัสดีปีใหม่ชาวราศีกรกฎทุกท่านด้วยนะครับก็ขอทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จมีความสุขสมหวังเจอสิ่งดีๆในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้นะครับ ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนมกราคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่าอัศวินถือไม้เท้านะครับหรือว่า Knight of Wands ใครหลายๆคนคงเหมือนกับคนที่เข้มแข็งขึ้นน่ะเพราะเผชิญหน้ากับความโหดร้ายมาแล้วฉันหมายความว่าใครหลายคนตอนนี้เหมือนกับคุณเป็นอัศวินขี่ม้านะครับแล้วก็ถือไม้เท้ามาเลยนั่นหมายถึงว่าเราอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคมาแล้วเจอความเจ็บปวดเจอความเสียใจแต่เราอาจจะเหมือนกับผ่านพ้นมันมาได้แล้วอะอย่างเข้มแข็งด้วยนะเพราะเหมือนกับอาจจะถูกใครสักคนหนึ่งเนี่ยทะเลาะนะครับทำมองกับเราเนี่ยทำเหมือนกับคนที่แบบเราไม่เคยมีค่าอะไรเลยอะหรืออาจจะเหมือนกับทำกับเราเหมือนกับคนที่เขามองเราเป็นปัญหาคบกับเราแล้วเหมือนกับมีปัญหาเรื่องอารมณ์กันความไม่ชัดเจนหรือเขาอาจจะเหมือนกับอยู่คนอื่นแล้วสบายใจกว่าเขาก็เลยเดินจากไปแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่ากับเราเองก็เข้มแข็งขึ้นโดยการที่เราทำเต็มที่แล้วอะเรื่องของความรักครั้งนี้ ก็เลยทำนายว่าความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนมกราคมคือการหลุดพ้นการผ่านอุปสรรคการผ่านปัญหาไปได้การที่เหมือนกับ เผชิญหน้ากับปัญหาแล้วเหมือนกับเราเอาชนะมาด้วยความเข้มแข็งนั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าพอคุณนิ่งหรือพอคุณเหมือนกับผ่านปัญหาไปได้หรือคุณเริ่มเหมือนกับเข้มแข็งขึ้นเนี่ย ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่า King of Cup เข้ามาครับ หมายความว่าคนรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่าเหมือนกับเขาถือกล้องส่องทางไกลถือถ้วยไว้อยู่ในมือเขากลับมาห่วงใยเรากลับมาคิดถึงเรากลับมานึกถึงเราเนี่ยตอนที่เราเนี่ยผ่านเขาไปแล้วตอนที่เราผ่านปัญหาไปแล้วตอนที่เราปล่อยเขาไปแล้วอะ ฉะนั้น Knight of Wands หมายความว่าชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยคุณอาจจะปล่อยปล่อยปัญหาเป็นตามโชคชะตาปล่อยไปตามโชคชะตาอะไรอย่างนี้เลยนะแต่เขากลับมานั่งแอบมองแอบส่งกลับมาคิดถึงกลับมาห่วงใยคุณกลับมาคิดถึงสิ่งดีเห็นไหมครับตอนที่เขาเนี่ยโดดเดี่ยวหรือไม่มีคุณแล้วอะ เช่น King of Cup ขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีกรกฎเนี่ยเขารู้สึกถึงความอบอุ่นความเข้าใจตอนที่มีคุณแต่พอไม่มีคุณเนี่ยเขาก็เหมือนกับคนที่อยากได้ความรู้สึกดีๆอยู่อะอยากจะห่วงใยเรายังคิดถึงสิ่งดีที่เรามีให้กับเขายังมีการแอบมองแอบส่งนะครับและไพ่ใบนี้หมายความว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหงา ที่ไม่มีคุณนั่นเองครับ เช่นไพ่ใบนี้ก็ทำนายแบบนี้ว่าสองเหรียญหรือ Two of Pentacles ครับ หมายความว่าคนรักของชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยอาจจะเหมือนกับคนที่ยังลังเลยังเหมือนกับเป็นยังเลือกไม่ได้ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ใครหลายคนอาจจะเหมือนกับอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอ่ะเขาอาจจะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือไม่มั่นคงหรือทำเหมือนกับเราเนี่ยไม่ดีพอสำหรับเขาอะโดยการมีคนอื่นนอกใจนะครับหรือการบอกเลิกบอกลาอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ตามแต่สุดท้ายไพ่ใบนี้หมายความว่าเหมือนกับเขากลับมาเพราะความห่วงใยกลับมารู้สึกเหมือนกับยังไปจากคุณไม่ได้ยังเสียดายคุณอยู่อะไรเงี้ยนะครับยังห่วงใยยังคิดถึงคุณอยู่นึกถึงสิ่งดีที่ชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยมีให้กับเขา แต่พอคุณเป็น Knight of Wands หมายความว่าพอคุณผ่านปัญหาต่างๆไปได้แล้วเนี่ย ผมทำนายได้ว่าชาวราศีกรกฎท่านเหมือนกับไพ่สองเหรียญและ The Strength เข้ามาครับมันหมายถึงว่าตอนนี้ชาวราศีกรกฎท่านเนี่ย อาจจะเหมือนกับเข้มแข็ง และเริ่มมีทางไปเริ่มมีตัวเลือกเข้ามาแล้ว ผมเลยทำนายว่าชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยอาจจะเหมือนกับมีความรักเข้ามา มีคนที่เข้ามาต้องการคุณ มีคนเข้ามาห่วงใยดูแลคุณเห็นไหมครับเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขาเริ่มเหมือนกับเจอคนที่เหมือนกับราชสีห์เนี่ยกลับมาอยู่ข้างกลับมาดูแลกลับมาอยู่ใกล้ๆเราด้วยความเมตตาอะไรเงี้ยแพ้ความรัก แพ้ความเมตตาของชาวราศีกรกฎนั่นเอง ผมเลยทำนายว่าคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยเขาแพ้ความอ่อนโยนเขาแพ้จิตใจคุณเขาแพ้ความรู้สึกดีๆความรู้จริงใจ ความอดทนที่คุณมีให้กับเขานั่นเอง แต่พอคุณหลุดพ้นจากเขาไปเนี่ยคุณกลับกลายเป็นว่าเรามีสิ่งดีเข้ามาเรามีตัวเลือกเราเข้มแข็งขึ้น เรามีคนอุปถัมภ์เมตตารักเรามากมายเลยนะ ฉัน The Strength ในที่หมายความว่าคุณเหมือนคนคนที่มีจิตใจที่มีความเมตตาอ่อนโยนทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมักจะมีความรักมีความเมตตาให้กับคุณเสมอ ฉันผมเลยทำนายแบบนี้ว่ามีไพ่ขึ้นมาว่า Knight of Cups กับ The Empress ครับนั่นหมายถึงว่าผู้หญิงคนหนึ่งมีกำลังมีการเจอเนื้อคู่มีการแต่งงานมีการอุ้มท้องอ่ะ ผมเลยทำนายว่าคุณอาจจะพบเจอคู่ชีวิต คนที่เขาอยากจะมีชีวิตกับคุณ เป็นคู่ชีวิตคุณอยากจะร่วมชีวิตกับคุณน่ะ มากกว่าคนที่เหมือนกับทำร้ายเราหรือว่าไม่ต้องการเรายามลำบากยามมีปัญหายามเลิกลากันไปนั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกที่มีคนเขารักห่วงใยชาวราศีกรกฎหลายท่านมีโอกาสพบเจอความรักที่มีความรักใหม่ๆ มีเกณฑ์เจอความสุขเจอที่ของเรา เจอคนที่เข้ามาอุปถัมภ์เมตตาเราไม่พอ แต่เขาอยากจะรักษาคุณไว้ด้วยชีวิตเลยนะ พบเจอคู่ชีวิตนั่นเองอะมีโอกาสได้พบเจอความรักที่เหมือนกับยาวไปถึงขั้นแต่งงานมีลูกมีครอบครัว แต่อย่างแรกเลยคือเข้ามาดูแลคุณเหมือนกับแม่รักลูกพ่อรักลูกเลยอะหมายความว่าคุณมีเกณฑ์สละโสดอยู่แล้ว แต่จะเจอความรักที่เหมือนกับเข้ามาอบอุ่น เข้ามาดูแล เข้ามาอุปถัมภ์เมตตาคุณ เป็นผู้ใหญ่หรือผู้ชายเนี่ยที่เหมือนกับคนที่ โตแล้วอะมีความอบอุ่นในหัวใจ มีความเมตตาเหมือนกับคุณนั่นเอง ฉะนั้นผมทำนายแบบนี้เลยว่ามีเกณฑ์หลุดพ้นจากความรัก ไปเจอความรักที่ดีกว่าเข้มแข็ง มีความสุขสละโสด แต่คนรักคุณที่เขาเลิกลาคุณไปเนี่ย จะกลับมาคิดทบทวน จะกลับมาต้องการคุณ จะกลับมาตามคุณนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยต้องการที่จะกลับไปดูหรือเปล่า ต้องการที่จะกลับไปรักเขาหรือยอมเขาอีกหรือเปล่า เพราะเขาอาจจะเหมือนกับคนที่ตอนคุณรักตอนที่คุณอยู่เนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับไม่เห็นค่า แต่พอคุณอาจจะเหมือนกับปล่อยไปตามโชคชะตา ผ่านปัญหานี้ไปเข้มแข็งได้เมื่อไหร่ เขาจะกลับมาเหมือนกับมองรู้เลยว่า นี่คือคนที่รักและห่วงใยเขานะ นี่คือตัวจริงของเขานะ นี่คนที่รักเขามากแค่ไหน นั่นเอง เช่นผมนายแบบนี้เลยว่าคนรักเก่าอยากกลับมา แต่คุณเนี่ยไปเจอความรักที่ดีมีความสุข หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆไปแล้วอะนะครับ ใครที่กำลังร้องไห้เสียใจอยู่เนี่ย เราอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่จมอยู่กับน้ำตามานาน ผ่านปัญหานี้ไปได้ยาก แต่ถ้าเกิดเราผ่านมันไปได้เมื่อไหร่เนี่ย เราจะเข้มแข็งและเติบโตขึ้น และคนที่เขาทำร้ายคุณนั่นแหละ จะกลับมาพ่ายแพ้ต่อความรัก แพ้ความดี แพ้ความอ่อนโยนที่มีความค่าของคุณเองนั่นแหละ ฉันไพ่ใบนี้ก็ทำนายแบบนี้ว่าจงเป็นตัวเองซะจงรักตัวเองจงเป็นตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองไพ่บอกแบบนั้นนะครับจงเชื่อมั่นในตัวเองจงเป็นตัวเองอย่าให้ใครมาเปลี่ยนเราอย่าให้คนที่ทำร้ายเราเนี่ยนะครับมาทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ต้องเป็นเหมือนกับเขานะครับหรือเป็นคนไม่ดีเหมือนกับที่เขาทิ้งเราไปนะครับจงเชื่อมั่นในตัวเราเองจงเชื่อมั่นในหัวใจของเราต่อไปเดี๋ยวเราจะเจอที่ที่เหมาะสมกับเราและคนที่รักเราในสิ่งที่เราเป็นนั่นเองไพ่บ่งบอกแบบนั้นครับ ฉันมาดูไพ่ของชาวราศีกรกฎในเดือนมกราคมแล้วกันแนะนำกัน ไพ่ Queen of Cups ครับสำหรับใครที่รอคนรักอยู่ผมขอทำนายแบบนี้นะว่าเดือนมกราคมเนี่ยคุณอาจจะได้รับสัญญาณจากเขาแล้วว่าตอนคุณร้องไห้ตอนคุณเทใจเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับหายไปเห็นไหมครับเก้าอี้ที่มันว่างเปล่าอะแต่พอคุณเริ่มเจ็บเริ่มเราหัวใจของเราคืนเริ่มเอาความรู้สึกของเราคืนมาเริ่มดื่มน้ำเริ่มรักตัวเองมากขึ้นเนี่ยใครหลายคนจะมีการแบบมีครอบครัวแต่งงานกับเขาหรือคิดถึงขั้นแบบนั้นเลยนะคิดว่าเขาเป็นคู่ชีวิตรักเขามากทุ่มเททั้งหัวใจให้ไปจนไม่เหลืออะไรเลยอะแต่สุดท้ายไพ่ใบนี้หมายความว่าคนที่คุณรักและคุณทำแบบนี้หรือรู้สึกแบบนี้กับเขาเนี่ยเขาจะกลับมาตอนที่คุณเนี่ยไม่ได้คาดหวังไม่ได้รออ่ะมันคือการที่เหมือนกับเขากลับมาตอนที่คุณเสียใจไปแล้วร้องไห้ไปแล้วแต่ทำนายแบบนี้ว่าใครรอคนรักอยู่จะได้รับความรู้สึกดีๆกลับคืนมาได้รับการสัญญาณบางอย่างจากเขาที่ส่งมาถึงคุณนะครับเขาจะพยายามตามหาคุณจะพยายามกลับมาหาคุณตอนที่คุณเนี่ยกำลังจะเดินจากไปหรือว่าหายไปแล้วเพราะเจ็บปวดเสียใจจนทนไม่ไหวแล้วอะแล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือไพ่แปดดาบครับ ใครหลายคนคงเหมือนกับรู้สึกว่าแปดดาบอะไม่อยากจะไปจากเขาหรอกนะเพราะเหมือนกับเราเองก็เหมือนกับคนที่รักเขาไม่อยากจะไปจากเขาอยากจะอยู่แบบนี้ต่อให้เขาทำร้ายเราแค่ไหนก็ตามแต่ไพ่แปดดาบหมายความว่าเราอยู่ตรงนี้มานานแล้วอะทิ้งทุกอย่างไว้หมดแล้วเห็นไหมครับไม้กวาดก็มีนะเราไปได้นะเราสามารถเดินทางออกไปจากนี้ได้นะแต่ที่ไม่ไปเนี่ยเพราะชาวราศีกรกฎหลายท่านยังคงเหมือนกับยังยังปิดตาตัวเองอะยังรักเขาอยู่ยังคงมีแค่เขาอะยังคงคิดถึงเขาทุกคืนยังคงร้องไห้เสียใจเพราะเขาอยู่ก็เลยยังไม่ไปไหนอะแต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าอะไรก็ตามที่คุณหลุดพ้นจากการที่ถูกมัดถูกจองจำถูกความเจ็บปวดทำร้ายเมื่อไหร่เนี่ยและคุณลุกขึ้นยืนได้เมื่อไหร่หายเจ็บปวดเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะออกมาจากดาบพวกนี้ได้ออกมาจากเขาได้หรือหลุดพ้นจากเขานั่นเองและจะไม่กลับมาเจ็บปวดอีก ฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณก็จะบอกเขาแหละว่าเราเองก็เหมือนกับไม่มีทางไปอ่ะไม่อยากจะไปจากเขาหรอกนะอยากให้เขารู้ว่าเรารักเขามากแค่ไหนที่ยังอยู่ตรงนี้ก็เพราะรักเธอก็เพราะรักเขานั่นแหละเหตุผลเดียวก็คือแค่รักเขานั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าแปดดาบกับแปดไม้เท้าเห็นไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุดพ้นเมื่อไหร่ คุณจะออกมาได้แล้วก็ไปได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำแปดไม้เท้าคือการที่เหมือนกับคุณออกมาได้และเข้มแข็งขึ้นออกมาแล้วเจอความสัมพันธ์ที่ move on อ่ะเหมือนกับเราออกมาแล้วเหมือนกับมันคือการ move on การหลุดพ้นการปล่อยไปตามโชคชะตา นะครับแต่เขากลับมาคิดถึงคุณกลับมารักคุณกลับมาเสียดายคุณนะครับแล้วคุณคิดว่า ออกมาไกลแล้วว่ามันยากที่จะกลับไปแก้ไขกลับไปเจ็บปวดทรมานอีกฉันแปดไม้เท้าหมายความว่าการที่คุณเนี่ย อาจจะเหมือนกับอยากจะแก้ปัญหาตรงนี้นะอยากจะต่อสู้ไปด้วยกันเหมือนเดิมแต่อยากให้เขาเนี่ยทำอะไรเพื่อเราบ้างหรือพยายามทำเพื่อเราบ้างนั่นเองครับที่จะไม่ต้องทำร้ายเราอีกที่จะไม่ทำให้เราเจ็บปวดเสียใจที่จะกลับมาตอนที่ยังรักยังเสียใจยังรอคอยเขาอยู่นั่นเอง ฉันไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ The Emperor เข้ามาครับ ทำนายบทสู่ความรักของชาวราศีกรกฎท่านเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยยังมีการคิดถึงยังมีการที่วางแผนจะกลับมาหาคุณอยู่แล้ว เพียงแต่เขาจะกลับมาช้าหรือเร็วเนี่ยแหละ หรือว่ากลับมาตอนที่คุณหลุดพ้น ตอนที่คุณหลุดพ้นตอนที่คุณไปเริ่มต้นความรักใหม่แล้วเนี่ยแค่นั้นเอง แต่ The Emperor หมายความว่าคุณมีโอกาสเจอความรักที่เป็นคู่ ผู้ใหญ่ใจดี อุปถัมภ์เมตตา ความรักที่อบอุ่นดูแลหัวใจคุณ คบกับคุณแล้วเขาสามารถสร้างชีวิตกับคุณได้อะวางแผนที่จะมีเราในชีวิตในอนาคต และคนรักของคุณคนเก่าเนี่ย คนที่เขาทิ้งคุณไปเนี่ย ก็มีการแอบมองแอบส่งอยากกลับมาอยู่แล้วนะ แต่เห็นไหมครับ Emperor เขาอาจจะทำอะไรตามใจตัวเองทำตามอารมณ์ เพราะเขาคิดว่าคุณยอมเขานะครับ คิดว่าคุณทนเจ็บทนเสียใจกับเขาได้อะแต่สุดท้าย Emperor หมายความว่าเขาจะกลับมาตามตามเวลาตามแผนการ ตามสิ่งที่เขาคิดไว้กับเราว่าจะกลับมาหาเราเมื่อไหร่ก็ได้ จะไปจากเราเมื่อไหร่ก็ได้ ประมาณนี้เลยนะ ฉันไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือไพ่ Oracle ครับ แนะนำชาวราศีกรกฎท่านว่า painting the rose red อะพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองในเดือนมกราคม ไพ่แนะนำแค่นี้เลยครับ พยายามทำสิ่งที่สวยงาม มองถึงสิ่งดีๆ ใครที่เจ็บปวดเสียใจเนี่ย ถ้าเกิดรู้ว่ามันไม่ดีเนี่ย ก็แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดด้วยการทำสิ่งดีๆ การไปเจอความรักดีๆเข้ามา การเปิดโอกาสให้กับความสัมพันธ์ที่คนที่พร้อมจะดูแลคุณ พร้อมจะแต่งงาน พร้อมจะเป็นคู่ชีวิตอุปถัมภ์ดูแลเรา มองเราเป็นคนสำคัญ มองเราเป็นคู่ชีวิต มากกว่าคนที่เขาทิ้งเราไปตอนที่เราเจ็บปวด ตอนที่เรามีปัญหา ตอนที่เราลำบาก นั่นเองครับ ก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ